สวัสดีค่ะ อ้อยสอง อี ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยสอง อี ซี นะคะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะปีสองและปีสี่สาขาการศึกษาปฐมวัยวันนี้เรานะคะมาเซอร์ไพรส์ครูมดครูประจำสาขาการศึกษาปฐมวัยมาเซอร์ไพรส์ครูมดที่ว่าครูมดจะไปเรียนต่อ
ค่ะ เรามาดูบรรยากาศของเพื่อนๆในการเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเหมือนใครใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากเธอได้รู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร
บ้ากันนะเนี่ย บ้าเหรออยู่รอครูทำไม ดูเวลากันไหมอะ ถ้าครูเลิกตีสี่ทำไงอะ พูดไม่ได้ ครูไม่รู้ว่ามันจะมีคำ คำอะไรมาตอบแทนสิ่งที่หนูทำให้ครูได้อะ ซึ่งครูพูดไม่ได้จริงๆ ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆสัญญาว่าครูจะตั้งใจเรียน สัญญาจะกลับมาหาพวกเราเร็วๆแล้วก็ สัญญากับพี่สีด้วยวันที่หนูมารับปริญญาครูจะกลับมาลูก ขอบคุณมากๆมัน ยาวไป สำหรับ สำหรับการทำแบบนี้ให้ครูครูว่ามันมันเยอะไป เยอะไปกับ ครูไม่รู้ว่าครูต้องดีขึ้นอีกเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอในสิ่งที่ครูได้รับ เออไม่เอาแล้วอะ ไม่เอาอะ ปีสองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะลูก ครั้งสุดท้ายครูจะกลับไปกลับมาอีกกี่ครั้งก็จะไม่มีอย่างนี้เนาะ ครูอยากครูอยากพูดอย่างมีสติ ครูอยากพูดอย่างที่หนูจะได้ยินครูชัดๆกว่านี้ไม่ใช่ด้วยด้วยอะไรที่เป็นแบบนี้ ที่พูดไม่ออกสมองก็ตื้อ สมองก็ตื้อเจ็บตาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย แต่ทั้งหมด ถือว่าขอบคุณขอบคุณมากๆ ไม่ไม่เราไม่เอาแล้ว ไม่เอานะ พอนะ ไม่รู้ว่าทำไม เราไปนอนกันแล้วจะกลับกันยังไงอ่ะ กลับกันยังไงอ่ะ กูไม่เข้าใจพวกหนูอยู่ไหนกันพวกหนูนอนที่นี่กันหรือยังไงทำไมไม่กลับบ้านกลับช่อง บ้านอยู่ไหนกันหอพักอยู่ไหนกันอ่ะ
ขออยู่แถว
แถวนี้ โอเคเราจะอยู่กันจนเช้าใช่ไหม ไม่ต้องกลับเพราะกลับตอนนี้อันตรายอะไรเงี้ย
ข้ามถนนไปก็เป็นท้องถิ่นนะ
กลับตอนนี้อันตรายมากไม่ต้องกลับกัน แล้วก็อยู่คุยกันที่นี่ เช้า ปีสี่ต้องสอบ exit exam ด้วยพรุ่งนี้อ่านหนังสือทันเปล่าไม่รู้
บายมากค่ะ
ตื่นจะไปที โอ แทสอีกอ่ะ
ต้มหนังสือกินกันเลยทีเดียว
ปีสองก็หลายรอบแล้วอ่ะ
ไปสัมมนาต่อด้วย ดีจริงๆส่งวิจัยด้วย ดีจริงๆเลย
เอาไปไปกลับบ้านเลย
คุณมดขา ก็เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนเพื่อนนิดนึง
ขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ไกล แสนฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ